สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจมีปั๊มลม อี ที พี มาแนะนำให้รู้จักกันนะคะ เป็นปั๊มลมที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือปั๊มลมสนามหรือปั๊มลมติดเครื่องยนต์ค่ะ ปั๊มลมรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานปะเปลี่ยนยางรถบรรทุกรถสิบล้อ งาน service นอกสถานที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า หรือใช้ในสถานที่ที่ไฟไม่พอค่ะ และนี่ค่ะออกแบบตัวถังมาเพื่อให้ขวางกระบะรถได้ เพิ่มความสะดวกสบาย ยกขึ้นรถไปไหนมาไหนได้ และประหยัดพื้นที่กระบะรถ เหลือพื้นที่วางเครื่องมืออื่นๆได้อีกเยอะเลยค่ะ ใช้หัวปั๊มระบบวาล์วรุ่น ที เอ แปดสิบ ขนาด ห้า แรง สาม สูบ ลูกสูบ แปดสิบ มิล ทำลมเร็ว เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรต่อนาที แรงดันลม สิบสี่ บาร์หรือ สองร้อย ปอนด์ค่ะ ขนาด สามร้อย ลิตร ติดเครื่องยนต์เบนซิน สิบสาม แรงม้า ตัดต่อลมด้วยอโหลดวาล์วค่ะ เมื่อทำลมถึงที่ตั้งไว้นะคะ ลมจะโบออกที่หัวสูบ เครื่องยนต์จะเดินเบาอัตโนมัติ สตาร์ทได้ สอง ระบบนะคะ มีทั้งสตาร์ทกุญแจและแบบดึงสตาร์ทนะคะ มีแบตเตอรี่ เอ ฟ บี มาให้พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ มีตัวนี้ตัวเดียวจบทำงานได้ทุกที่ไม่ต้องงอไฟฟ้าค่ะ จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปั๊มลมรุ่นนี้ หรือสอบถามโปรโมชั่นปั๊มลมรุ่นอื่นๆ ได้ทางเบอร์โทรด้านข้างนี้ หรือทัก inbox ได้เลยค่ะ สั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพราะตอนนี้ อี ที พี มีกิจกรรมคืนกำไรให้ลูกค้าค่ะ แจกหนักแจกจริง แจกรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ทุกเดือนค่ะ เพียงแค่ซื้อปั๊มลม อี ที พี ทุกรุ่นทุกขนาดก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรถจักรยานยนต์ไปครอบครองแล้วค่ะ เริ่มแล้วนะคะ วันนี้ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ สามารถติดตามไลฟ์การจับรางวัลได้ทางเพจ Facebook ปั๊มลม อี ที พี ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง วี สอง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีของทุกๆวันสิ้นเดือนค่ะ